มันกล้าคุยกันแบบตรง ๆ มากขึ้น คือสำหรับฐิสาคุยกันตอนเนี้ยแบบโอเคสบายใจ ณ ที่เป็นอยู่ มองไปเรื่อย ๆ ยังไม่ได้กล้ามองถึงตรงนั้นน่ะค่ะ เออ ณ ณ เวลานี้มันดีอยู่แล้วเนาะ เราไม่ต้องแบบไปรีบกดดันทั้งตัวเราเอง ตัวเขาด้วยอะค่ะ
งั้นถามเลยดีกว่า
ค่ะ ก็จริง ๆคือจะรอถามอันนี้ใช่ไหม
คอนโด เออ
ค่ะ
คนเขาอยากรู้ว่าคอนโดสวยไหมคะ
อุ๊ยขอโทษ คะ
คอนโดสวยไหม
อ๋อ ก็ ก็เหมาะกับเขาแล้วกันค่ะ ใช่ ก็ ก็ดูแบบดูเป็นตัวเขาดีอะค่ะ อือฮึ
ของขวัญที่บ้านฝ่ายหญิงเป็นยังไงบ้างคะได้มอบอะไรให้เขาไหม
อุ๊ย ไม่ได้มอบเลย เขินเลย <chuckles> เขินเลย เตรียมตัวไม่ทันค่ะ มันเลย
คือคือยังไงเขาโทรมาชวนหรือยังไงคะ
คะ เอ่อ คือ คือจริง ๆ มี มีการเอ่ยไว้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ สรุปว่ายังนัดอยู่ไหม แล้วพอถึงวันก็ อ้าว โอเค ถึงเวลาไปก็เลยอาจจะยังไม่ได้มี เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน
แต่ตัวพี่กันเอง
เดี๋ยวไว้แบบส่งให้ทีหลัง
ตัวพี่กันเองก็บอกว่าฐิสาเป็นคนแบบเอ่ยปากแบบว่าขอไปเพราะว่าเราจะเป็นฝ่าย support ด้วย
อือฮึ ก็จริง ๆ ก็อย่างที่บอกไป คือเหมือน เหมือนถามมานานแล้ว แล้วก็แบบพอถึงวันแล้วแบบ เอ๊ะ ยังนัดกันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าคือเขาไม่ได้นัดแค่เราคนเดียวไงคะ
อืม
มีจะ จะมีเพื่อน ๆ เขาด้วยอีกหลายคนมาก ๆ เลยค่ะ ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ก็เลยมีการแบบถามอีกรอบหนึ่งว่า สรุปว่ายังมีอยู่ไหมค่ะ
หลายๆคนก็ชื่นชมมิตรภาพที่แบบว่าเราก็ยังแบบว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน support กันตลอด
อือฮึ ค่ะ อือ ฮึ ก็จริง ๆ ฐิสาว่า ณ ตอนเนี้ยก็คือแบบแฮปปีมาก ๆ นะคะ กับ กับที่เป็นอยู่กันตอนนี้อะค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะสบายใจกันทั้งคู่มากขึ้นด้วยอะ
ซึ่งช่วงนี้จะเห็นแบบว่าฐิสาไปแบบไปร่วมกับ
ค่ะ
แก๊งเขาเยอะขึ้นโดยปกติคือเรารู้จักกับแก๊งเขาอยู่แล้วหรือว่า
อือฮึ คือจริง ๆ กับเพื่อน ๆ เขาอะ ที่เราแบบไม่ได้ ไม่ได้อึดอัด หรือไม่ได้ ไม่ได้เขิน หรือรู้สึกแปลกอะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็มีเพื่อนเราด้วยที่เรียนด้วยกันมาอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่า อุ๊ย ไปแล้วเราจะแบบ เอ๊ะ เป็นใครอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะว่าเรารู้จักเพื่อน ๆ เขาอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าพอมันมีช่วงที่มันไม่ได้คุยกันเลย หรือมันห่างกันเลย เราก็แค่อาจจะแบบ เออ ไม่ได้เจอกันมากกว่าค่ะ แต่ว่าเหมือนพอได้กลับมาเจอเพื่อน ๆ เขาด้วย แล้วมันก็ มันก็ไม่ได้แบบอึดอัด หรือไม่ได้แบบมีอะไรแบบติดใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาแนะนำเราตอนที่ไปเจอเพื่อนเขาเขาแนะนำว่ายังไงอะ
ค่ะ ยังไงนะคะ
เขาแนะนำเรากับเพื่อนเขาว่ายังไงอะ
ก็จริงๆก็รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ
เพราะเหมือนหายไม่ใช่เพราะเหมือนหายมันหายไปแล้วอ่ะเอ้ากลับมา
อะฮะ
มันหายไปนานนะ
นาน นาน ส่วน คือมันจะเป็นการแบบแซวกันเล่น ๆ มากกว่า คุยกันเล่น
อ่า
ๆ ว่าแบบ เออ นี่ฐิสานะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริง ๆ คือทุกคนน่ะรู้กันอยู่แล้ว
อ่า
ก็น่าจะแบบเป็นการแบบแซวกันเล่น ๆ มากกว่าค่ะ ไม่ได้มีอะไร
ซึ่งแก๊ง
เขาแซว
เออ
คะ
ซึ่งแก๊งเขาเป็นแก๊งแซวเก่งถูกไหม
ใช่ ๆ ก็แบบ มันก็ ก็คงมีแบบว่า เขาเรียกว่ายังไง คือมันไม่ได้เจอกันนานอะเนาะ แล้วคือด้วยความที่แบบเหมือนแก๊งเขาอะก็ขี้เล่นกันอยู่แล้วอะ ก็จะแบบ
เออ
ก็เป็นแบบของเขาเนี่ยแหละค่ะ คือใช้คำพูดไม่ถูก ต้องให้เขามา
เขินไหมตอนเขาแซว
ใช่ ไม่ ๆ คือรู้ รู้อยู่แล้วค่ะว่าแบบโดนแน่ๆ
เตรียมรับมือไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ไหนมีเขาที่นั่นมีฐิสานี่จริงหรือเปล่า
ไม่ ๆ ๆ ไม่ขนาดนั้นค่ะ ไม่ จริง ๆ ก็ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้าง
แล้วอย่างตัวเพื่อนเองเขาแบบชงให้กลับมา return คบกันไหมคะ
อือฮึ ไม่ ยังไม่
แก๊งเพื่อน
คือไม่ ไม่ได้แบบขนาดนั้น แต่ว่าแค่ถามว่า เออ เป็นยังไงบ้าง แล้วสรุปว่าอย่างงี้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเราตอบไปว่ายังไง
ก็เลยบอกว่าเป็น ก็เป็นเพื่อน ๆ กัน
อ่
อืม
อันนี้คือเพื่อนสมัยเรียน
า
คะ
เพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน
คือเพื่อนสมัยเรียนเลยใช่ไหม
คือเพื่อนสมัยเรียนของเราด้วย แล้วก็ของเขาด้วย ที่แบบเหมือนเขาเป็นกลุ่มที่เขาเรียนด้วยกันมา จนถึงแบบเป็นเพื่อนกันจนถึงปัจจุบันนี้อะค่ะ
มีคนถามเยอะไหมคะว่าสรุปความสัมพันธ์ยังไงคะ
ก็พี่ ๆ เนี่ยแหละค่ะ ที่ว่า
ไม่จริงค่ะมีคนถามเยอะกว่านี้จริงเหรอ
ใช่ไหมคะ จริงเหรอ?
ทุกคนค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวพี่จะชวนอีกคนนึงมามาถามด้วยเลย
ใครคะ ตั้มเหรอ?
เออเพราะตั้มก็อาจจะอยากรู้ด้วย
อืม เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันน่ะค่ะ คือฐิสาว่า ณ ตอนเนี้ยมันคุยกันแบบเนี้ย หรือว่าเจอกันแบบเนี้ย แล้วมันแบบมันสบายใจกันทั้งคู่ด้วยอะค่ะ แล้ว แล้วก็เหมือนกับว่า พอมันแบบ มัน มันคลี่คลายหลาย ๆ อย่างอะเนาะ มันก็แบบ เออ สบายใจที่จะแบบ เออ เจอกันได้ หรือว่า อ่า ไปกินข้าว ไปเจอเพื่อน ๆ ได้ค่ะ
อย่างหลายๆโอกาสมันทำให้เรากลับมาเจอกันแบบเนี้ยแบบความผูกพันหรือแบบว่า moment เก่าๆมันแบบกลับมาคิดถึงบ้างไหม
อือฮึ ฐิสาว่าถ้าพูดตรง ๆ ก็คือมันกล้า มันกล้าคุยกันแบบตรง ๆ มากขึ้นค่ะ คือมันต่างคนต่างโตกัน กันขึ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแบบแต่ก่อนอาจจะแบบยังเด็ก ๆ เนาะ แต่พอตอนนี้ก็คือแบบมีอะไรก็ อะ พูดคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตรงๆ
ตรง ๆ เลย
คืออย่างนะ moment นี้มันจะมีโอกาสที่จะแบบว่าเออในเมื่อมันดีขนาดเนี้ยมันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นแบบเดิมไหม
อือฮึ ถ้า ถ้าให้พูด ณ เวลานี้นะคะ ตัวฐิสาว่า คือสำหรับฐิสาอะคุยกันตอนเนี้ยแบบโอเค สบายใจ ณ ที่เป็นอยู่ แต่ว่าถ้าแบบว่ามองไปเรื่อย ๆ ยังไม่ได้กล้ามองถึงตรงนั้นน่ะค่ะ เพราะว่าด้วยความที่แบบ เออ ณ ตอนเนี้ยแฮปปีดี แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เราเจอกัน กินข้าวกัน หรือว่าคุยกันแบบเนี้ย ณ ตอนเนี้ยมันยังดีอยู่ แล้วมันก็เพิ่ง กี่ ไม่ ไม่ถึงครึ่งปีด้วยมั้งที่เพิ่งแบบได้กลับมาเจอกันจริง ๆ อะค่ะ มันก็เลยแบบว่า เออ ณ ณ เวลานี้มันดีอยู่แล้วเนาะ เราไม่ต้องแบบไปรีบกดดันทั้งตัวเราเอง ตัวเขาด้วยอะค่ะ
ไม่ได้กลัวหมายถึงว่าไม่ได้
ยังกลับมา
ค่ะ
กลัวว่าแบบเอ๊ะถ้ามันจะ
อือฮึ
พัฒนาไปแล้วมันจะจบแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย
แบบเดิม
อือฮึ เพราะว่า ณ ตอนนี้เราไม่ได้คาดหวังที่ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นด้วยไงคะ มันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้นมากกว่า
แล้วตัวเราเองมองมองเขาว่า จากที่กลับมาเจอเขาเปลี่ยนไปยังไงคะ
อือฮึ
โตขึ้นขนาดไหน
ค่ะ คือเขาก็โตขึ้นใน ในหลาย ๆ มุม ทั้งแบบ เออ ความคิด หรือว่าในสิ่งที่เขาแบบได้เจอมา เขาก็แบบว่า เออ มีประสบการณ์แล้วก็เจอขึ้นอะ เอ๊ย โตขึ้นอะเนาะ ก็ ก็รู้สึกว่า เออ โอเค รู้ เขาก็แบบ ในหลาย ๆ มุมพอเขาโตขึ้นแล้วมันก็ปรับให้เขาดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเกริ่นไปร่วมทำบุญบ้านใหม่หรือยังคะพี่กัน
อะไรนะคะ
เขามีเกริ่นชวนไปร่วมทำบุญบ้าน
ที่การ
ร่วมบุญ
ทำบุญบ้านอืม
อ๋อ ย ไม่ ยังค่ะ ยัง
ยังยังไม่พูดถึง
ใช่ค่ะ
ก็คือให้แฟนๆรอลุ้นต่อไป
เหรอ เขาจะมีทำบุญบ้าน
ไม่ใช่
เออเขากำลังทำบ้าน
อ๋อเหรอ
เออเขากำลัง
อยู่
ไม่รู้
ทำบ้านอยู่
อ๋อๆ
เออแต่ไม่ถึง
อ๋อหมายถึงว่าบ้านที่ไม่ใช่คอนโด
เออ
อ๋อค่ะ
เออเผื่อเขาเผื่อแบบว่าเออจะเป็นเรือนหอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังยัง อืม อ้าว เรือนหอแล้วเขาอยู่กับใครอะคะ
เราว่างปะว่างปะ
ใช่ไหม เขาอยู่กับใครอะคะ
ฐิสาว่างไหมอะ
ฮะ
เออแล้วเราว่างไหม
คะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรา
ฐิสาว่างไหม
เราส่งของขวัญไปทำบุญบ้านใหม่ ส่งของขวัญไปขึ้นบ้านใหม่
เออ เออ